กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hello Test นะสำหรับคลิปนี้ผมจะสรุปเรื่องราวของไอ้มะเขือบักคนซัวกันเพื่อนมันเป็นนักเรียนที่ชอบทำตัวนักเลงใส่กางเกงนักมวยไล่ตีคนไปทั่วไล่ทำร้ายครูประจำชั้นกันเพื่อนมีผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าณัฐพงษ์กันเพื่อนอายุ 17 ปีเป็นนักเรียนชั้นม.5 กันเพื่อนชื่อเล่นอะไรผมไม่รู้กันเพื่อนและก็ไม่สำคัญแต่สำหรับคลิปนี้ผมขอเรียกมันว่าไอ้มะเขือก็แล้วกันกันเพื่อนตัวของไอ้มะเขือเกิดในครอบครัวที่มีฐานะร่ำรวยกันเพื่อนพ่อมันทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ขายศาลพระภูมิส่วนแม่ของมันเองขายประดับยนต์กันเพื่อนอยู่ตามสี่แยกขายพวงมาลัยให้ไม่ใช่นะยอกยอกตัวของไอ้มะเขือพ่อแม่มันรวยจริงๆกันเพื่อนพ่อแม่มันทำธุรกิจก่อสร้างกันเพื่อนตรงนี้ก็มีฐานะร่ำรวยเป็นผู้มีอิทธิพลอยู่ในพื้นที่กันเพื่อนทีนี้ตัวของไอ้มะเขือเองมันมีนิสัยเอาแต่ใจกันเพื่อนคนนี้เอาแต่ใจเก่งเหลือเกินก่อนหน้านั้นมันไปทำร้ายนักเรียนหญิงเพียงพ่อไม่พอใจกันเพื่อนที่นักเรียนหญิงพูดไม่เข้าหูพูดไม่เข้าท่ามันก็เลยแจกจ่ายความเจ็บปวดให้กันเพื่อนตบไปหนึ่งฉากเสียงดังเปรี้ยกันเลยทีเดียวน้องนางหางเครื่องของกระผมถึงกับเยี่ยวราดน่องกันเพื่อนตรงนี้เองเยี่ยวออกมากินตำดังหินรุ่นนี้ไม่ต้องล้างให้ไม่ใช่นะภาวะบุรีเหยื่ออีกนักเรียนหญิงคนนั้นถึงกับร้องด้วยความเจ็บปวดเอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่มะเขือทำร้ายหนูทำไมลักษณะเป็นแบบนั้นไปปรากฏว่าพ่อแม่ของไอ้มะเขือมาเคลียร์ให้กันเพื่อนเรื่องราวนั้นก็เลยจบไปหลังจากนั้นมันไปซัดพ่อตัวเองกันเพื่อนพ่อตัวเองก็อาจจะพูดไม่เข้าท่าพูดไม่เข้าทีตัวของไอ้มะเขือบอกว่าไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยก็เลยจัดการพ่อตัวเองกันเพื่อนเคยแจกจ่ายความเจ็บปวดให้กับพ่อตัวเองเช่นเดียวกันกันเพื่อนนี่คือพฤติกรรมย่อมๆของไอ้มะเขือกันเพื่อนวันดีคืนดีปรากฏว่ามันสอบวิชาคณิตศาสตร์กันเพื่อนซึ่งเป็นการสอบเก็บคะแนน20คะแนนตรงนี้เองตัวของไอ้มะเขือมันได้18คะแนนกันเพื่อนแทนที่มันจะพอใจในจุดนี้มันโง่เองทำได้ไม่เต็มแต่มันไม่ยอมกันเพื่อนมันอยากจะได้20คะแนนเต็มมันก็เลยไปต่อว่าครูทำไมมันถึงได้แค่นี้ครูก็เลยอธิบายในชุดความคิดนี้ให้ฟังกันเพื่อนบอกว่าคำตอบนะมันถูกแต่มันไม่แสดงวิธีทำตรงนี้ครูก็เลยให้คะแนนไม่ได้พอครูบอกมาแบบนี้มันไม่ยอมเป็นคำตอบที่ไม่ถูกใจมันกันเพื่อนหลังจากนั้นมันก็สวมวิญญาณนายขนมต้มกันเพื่อนวิ่งปรีเข้าไปหาครูแจกจ่ายความเจ็บปวดให้กันเพื่อนเป็นครูสาวสอนคณิตศาสตร์ตรงนี้เองรับแบบเต็มๆกันเพื่อนตัวของไอ้มะเขือมันสาวหมัดตรงใส่กันเพื่อนเสียงดังโบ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 ตุบตับตุบตับลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนครูสาวถูกตีทีก็ร้องทีโบเอ้ยโบเอ้ยโบเอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยตรงนี้เองเกิดความชุลมุนวุ่นวายนักเรียนในห้องน้องนางหางเครื่องวิ่งหนีกันอลหม่านกันเพื่อนบางคนก็เยี่ยวกระปิบกินลอยมาตามลมติดดังหินอีกแล้วกันเพื่อนรุ่นนี้ไม่ต้องล้างเหมือนเก่าเหมือนเคยกันเพื่อนนักเรียนหญิงบางคนถึงกับกรีดร้องออกมาเสียงหลงอ้ายช่วยด้วยช่วยครูด้วยช่วยครูด้วยเกิดความอีลุงตุงนางในจังหวะนี้เองครูสาวพยายามสับตีนแตกวิ่งหนีวิถีเข่าวิถีหมัดของไอ้มะเขือกันเพื่อนปรากฏว่าไอ้มะเขือมันไม่ลดลาวาศอกกันเพื่อนกระโดดฟรีคิกสองขากันเลยทีเดียวกันเพื่อนเข้าแผ่นหลังของครูครูถึงกับเซถลาตุปัตตุเป๋ล้มไปกันเพื่อนกระแทกกับพื้นเสียงดังแอกกันเลยทีเดียวกันเพื่อนหลังจากนั้นไอ้มะเขือก็พยายามทำร้ายครูอีกในจังหวะนี้เองปรากฏว่ามีครูข้างห้องมีครูผู้ชายกันเพื่อนเขาเห็นเหตุการณ์พอดี ก็เลยเข้ามาห้ามเข้ามาแย่กันเพื่อนตัวของไอ้มะเขือมันก็เลยยุติกับเหตุการณ์นี้ แล้วก็กลับบ้านไปแบบเนียนๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นกันเพื่อน หลังจากครูสาวรายนี้รักษาตัวอยู่3 วันตรงนี้เองเขาอดรนทนไม่ไหวกับพฤติกรรมของไอ้มะเขือกันเพื่อนไอ้ชิบหายไอ้ลูกศิษย์ชั่วกันเพื่อนอยู่ดีๆมาไล่ทำร้ายครูมาไล่ตีครูเขาก็เลยตัดสินใจไปแจ้งจับไอ้มะเขือในข้อหาทำร้ายร่างกายกันเพื่อนเดี๋ยวคลิปนี้เองนะผมจะสรุปเรื่องราวของไอ้มะเขือนักเรียนชั่วกันเพื่อนไล่ทำร้ายครูเรื่องราวนี้จะมีที่มาที่ไปยังไง บทสรุปสุดท้ายตัวของไอ้มะเขือติดคุกหรือไม่คลิปนี้มีคำตอบกันเพื่อน ส่วนคุณครูจะเอายังไงดีกับเรื่องนี้ก็มีคำตอบเช่นเดียวกันกันเพื่อนมาสดับรับฟังเรื่องราวของไอ้มะเขือนักเรียนชั่วรายนี้กันเลยครับผม เหตุการณ์นี้นะเกิดขึ้นที่โรงเรียนอุทัยธรรมกันเพื่อนตั้งอยู่ที่ตำบลหนองสวงกันเพื่อนอำเภอบ้านฉางไงไม่ใช่นะอันนั้นมันจังหวัดระยองคนละเจ้ากันกันเพื่อนตั้งอยู่ที่อำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานี เมืองคนดีของพี่ชาดากันเพื่อน โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนเอกชนกันเพื่อนนักเรียนชายจะผูกเนคไทส่วนนักเรียนหญิงจะใส่กางเกงในสีชมพูอุ้มอุ้มกันเลยทีเดียวไม่ใช่นะครับหาว่าบูลลี่นักเรียนอีกยอกยอกกันเพื่อน ตรงนี้เองมีแต่ลูกคนรวยเรียนกันเพื่อนมีนักเรียนคนหนึ่งชื่อว่านายณัฐพลนามสกุลพินโยกันเพื่อนอายุ 17 ปีเป็นนักเรียนชั้นม.5 ในคลิปนี้ผมขอเรียกมันว่าไอ้มะเขือก็แล้วกันกันเพื่อนชื่อเล่นอะไรก็ช่างหัวมันกันเพื่อนแต่ขอเรียกมันว่าไอ้มะเขือ ตัวของไอ้มะเขือเกิดในครอบครัวที่มีฐานะร่ำรวยกันเพื่อน พ่อแม่มันเป็นคนรับเหมาก่อสร้างกันเพื่อน ตรงนี้เองมีอิทธิพลมีลูกน้องมากมายพอไอ้มะเขือเกิดในครอบครัวที่ร่ำรวยตรงนี้เองมันก็เลยมีนิสัยเอาแต่ใจพ่อแม่ spoil หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจกันเพื่อน พ่อแม่อาจจะตามใจมันอาจจะเป็นความหวังของครอบครัวหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้ แต่ตัวของไอ้มะเขือมันชอบบูวีโวยวายกันเพื่อนนิสัยเอาแต่ใจที่หนึ่งกันเพื่อนตรงนี้เองเป็นสันดานของไอ้มะเขือ เมื่อประมาณ1 ปีที่แล้วกันเพื่อนตัวของไอ้มะเขือได้แจกจ่ายความเจ็บปวดให้กับน้องผู้หญิงคนหนึ่งเป็นนักเรียนชั้นม.4 กันเพื่อนตอนนั้นเองไอ้มะเขือเรียนอยู่ม.4 น้องผู้หญิงคนนี้กำลังนั่งคุยนั่งพูดเล่นกับเพื่อนอยู่ดีๆ ปรากฏว่าพูดไม่เข้าท่าพูดไม่เข้าทีไม่รู้ไปพูดอีท่าไหนกันเพื่อนไปเข้าหูของไอ้มะเขือไอ้มะเขือฟังแล้วหงุดหงิดกันเพื่อนจังหวะนี้เองมันไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเพื่อน ตัดสินใจเดินปรีมาแจกจ่ายความเจ็บปวดให้กับน้องผู้หญิงกันเพื่อนตบไปหนึ่งฉากกันเพื่อนเสียงดังเปรี้ยกันเลยทีเดียวกันเพื่อน น้องผู้หญิงคนนี้ถึงกับสะดุ้งโหยงกันเพื่อนถึงกับเยี่ยวแตกออกมาเลอะกางเกงในสีชมพูกันเลยทีเดียวกันเพื่อนหลังจากนั้นเธอก็ร้องด้วยความเจ็บปวดเอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่มะเขือตีหนูทำไมพี่มะเขือตีหนูทำไมตัวของไอ้มะเขือก็ย้ำออกไปกันเพื่อนไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยมึงพูดไม่เข้าหูกูก็เลยตีกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไป น้องผู้หญิงคนนี้ได้แต่ชีช้ำกระหล่ำปีกันเพื่อนหลังจากนั้นเรื่องราวนี้ไม่จบกันเพื่อนเขาเอาเรื่องราวนี้ไปบอกครูประจำชั้น ปรากฏว่าพ่อแม่ของไอ้มะเขือกันเพื่อนตัดสินใจมารับจบรับเจ็บให้กับลูกชาย มาเคลียร์ให้กันเพื่อนเนื่องจากว่าเป็นโรงเรียนเอกชนกันเพื่อนตรงนี้เองเขาก็ไม่อยากให้เสื่อมเสียชื่อเสียงของโรงเรียน หลังจากนั้นเรื่องราวนี้ก็จบไปกันเพื่อนวีรกรรมของไอ้มะเขือดังกระฉ่อนทั่วโรงเรียนกันเลยทีเดียวไม่มีใครอยากยุ่งอยากเกี่ยวกับมัน กลัวมันจะทำร้ายกลัวมันจะตบเอากันเพื่อนขนาดเพื่อนผู้หญิงมันยังตบนับภาษาอะไรถ้าเป็นเพื่อนผู้ชายไปมีเรื่องกับมันเดี๋ยวมันจะฆ่าเอากันเพื่อนตัวของไอ้มะเขือก็เลยลอยลมกันเพื่อนถือว่าเป็นขาใหญ่อยู่ในโรงเรียนโก่งตึงๆกันเพื่อนตรงนี้เองใครมีปัญหากับมันมันกระทืบแหลกกันเพื่อนปรากฏว่าเมื่อไม่นานมานี้มีข่าวแว่วๆมากันเพื่อนเป็นข้อมูลจากชาวบ้านร้านตลาดเป็นข้อมูลจากป้าข้างบ้านกันเพื่อนบอกว่าไอ้มะเขือตีพ่อตัวเองกันเพื่อนมีปัญหากับพ่อมันไม่พอใจพ่อมันกันเพื่อนพ่อมันอาจจะพูดไม่เข้าหูพูดไม่เข้าทีมันก็เลยต่อยตีพ่อตัวเองกันเพื่อนเสียงดังบัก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 ลักษณะเป็นแบบนั้นไปพ่อของมะเขือก็ร้องด้วยความเจ็บปวดเช่นเดียวกันกันเพื่อนแจกจ่ายแม้กระทั่งความเจ็บปวดให้กับพ่อตัวเองไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาด่าดีสำหรับไอ้มะเขือนักเรียนชั่วคนนี้กันเพื่อนตีได้แม้กระทั่งผู้หญิงตีได้แม้กระทั่งพ่อสุดท้ายท้ายสุดมันก็ตีครูกันเพื่อนในวันที่5สิงหาคมปีพ.ศ. 2568กันเพื่อนเมื่อไม่นานมานี้มีครูท่านหนึ่งกันเพื่อนอายุ33ปีผมขอเรียกว่าครูน้ำก็แล้วกันกันเพื่อนเป็นสาวสวยหน้าตาดีนมประมาณ400ซีซีกันเพื่อนได้ข่าวได้อวบบึ้มบึ้มกันเลยทีเดียวยังไม่เกี่ยวกันตัวของครูน้ำเป็นครูสอนคณิตศาสตร์อยู่ที่ชั้นม.5 กันเพื่อนจังหวะนี้เองก็มีการสอบเก็บคะแนนกันเพื่อนสอบทั้งหมด20ข้อเอาไป20คะแนนสำหรับคนที่ได้เต็มกันเพื่อนหนึ่งในคนที่สอบนั่นก็คือไอ้มะเขือกันเพื่อนตัวของไอ้มะเขือก็ทำข้อสอบกันเพื่อนหลังจากนั้นก็ไปส่งครูปรากฏว่าครูน้ำตรวจดูกันเพื่อนผิดไป2ข้อเขาก็เลยให้คะแนนไอ้มะเขือ18คะแนนกันเพื่อนจังหวะนี้เองก็มีการประกาศผลสอบกันเพื่อนตัวของไอ้มะเขือมันก็เดินไปดูไอ้ชิบหายผิดไป2ข้อได้ยังไงกูมั่นใจว่ากูได้20เต็มกันเพื่อนหลังจากนั้นตัวของไอ้มะเขือกันเพื่อนมันก็เลยเดินไปถามครูน้ำว่าผมผิดข้อไหนว่าผมผิดยังไงกันเพื่อนตัวของครูน้ำเขาก็บอกกันเพื่อนว่าคำตอบทั้งหมดถูกต้องแล้วกันเพื่อนถูกต้องทั้ง20ข้อแต่ที่มันสำคัญนั่นก็คือตัวของไอ้มะเขือมันตอบไม่ตรงคำถามกันเพื่อนคำถามเขาให้มีการอธิบายวิธีการทำกันเพื่อนแต่ตัวของไอ้มะเขือมันตอบล้วนๆกันเพื่อนไม่มีการอธิบายวิธีการทำตรงนี้มันผิดวัตถุประสงค์ของคำถามกันเพื่อนครูน้ำก็พยายามอธิบายว่าเหตุผลคนใดตัวของไอ้มะเขือมันถึงได้18คะแนนกันเพื่อนปรากฏว่าไอ้มะเขือมันไม่พอใจตัดสินใจเตะโต๊ะครูน้ำกันเลยทีเดียวกันเพื่อนเสียงดังปังปังปังหลายปังกันเลยทีเดียวหลังจากนั้นมันก็ร้องเสียงหลงกันเพื่อน เจ็บตีนเจ็บตีนให้ไม่ใช่นะยอกยอกตรงนี้เองเพื่อนนักเรียนขำกิ๊กกักกันเลยทีเดียวกันเพื่อนสมน้ำหน้าไอ้คนโง่กันเพื่อนไปเตะโต๊ะทำไมหลังจากตัวของไอ้มะเขือเตะโต๊ะตรงนี้เองมันก็เก็บอาการกันเพื่อนเดินตุ๊บปัดตุ๊บเป๋หัวฟัดหัวเหวี่ยงไปนั่งกันเพื่อนจังหวะนี้เองไม่รู้กันเพื่อนว่าไอ้มะเขือมันนั่งคิดอะไรกันเพื่อนครูน้ำแกก็สอนไปเรื่อยเปื่อยกันเพื่อนปรากฏว่าผ่านไปประมาณ 2-3 นาทีตัวของไอ้มะเขือมันตัดสินใจเดินปรีมาหาครูน้ำอีกหนึ่งรอบกันเพื่อนครูน้ำก็เลยเอ่ยถามกันเพื่อนว่าไงจ้ามะเขือมีอะไรให้ครูช่วยจังหวะนี้เองตัวของไอ้มะเขือกันเพื่อนมันไม่ลดลาวาศอกมันไม่พูดพร่ำทำเพลงไม่ถามปัญหาสุขภาพครูน้ำสักคำกันเพื่อนไม่ถามว่าครูเป็นเบาหวานความดันหรือไม่ตรงนี้มันไม่ถามกันเพื่อนหลังจากนั้นตัวของไอ้มะเขือกันเพื่อนมันได้สวมวิญญาณสัตว์ร้ายกันเพื่อนสวมวิญญาณนายขนมต้มแจกจ่ายวิชามวยไทยให้กับครูน้ำกันเพื่อนเอากำปั้นแก่นๆกันเพื่อนขุดไปที่ขุมตาครูน้ำกันเพื่อนเสียงดังโบะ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 ลักษณะเป็นแบบนั้นไป ครูน้ำก็พยายามปัดป้องกันตัวกันเพื่อนจากวิถีหมัดของไอ้มะเขือกันเพื่อนพยายามปัดหมัดของไอ้มะเขือไม่ให้ถูกร่างกายแกกันเพื่อนแต่ไอ้มะเขือมันหมัดแม่นกันเพื่อนใส่ยังกับตาตะกแตนแม่นยังกับตองกันเพื่อนสาดหมัดตรงใส่ร่างกายของครูน้ำแบบไม่ยั้งกันเพื่อนรัวไปอีกหลายหมัดชุบฉับชุบฉับโบ๊ะบะโบ๊ะบะลักษณะเป็นแบบนั้นไปครูน้ำถึงกับร้องเสียงหลงเป็นจังหวะจังหวะกันเพื่อนโบโอยโบโอยโบโอยในจังหวะนี้เองน้องนางหางเครื่องกันเพื่อนเพื่อนนักเรียนที่อยู่ในห้องก็ร้องกรีดกราดกันเพื่อนบางคนก็วิ่งหนีบางคนก็ตกใจถึงขนาดเยี่ยวราดน่องกันเพื่อนเลิกกางเกงในสีชมพูอีกแล้วกันเพื่อนจังหวะนี้เองก็มีนักเรียนกรีดร้องขึ้นมาเป็นจังหวะจังหวะขอความช่วยเหลือกันเพื่อนช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยไอ้ไอ้ไอ้ครูน้ำถูกตีครูน้ำถูกตีเกิดความชุลมุนวุ่นวายกันเพื่อนโคตรอีลุงตุงนางกันเลยทีเดียวนักเรียนก็ตกใจครูน้ำก็ตกใจกันเพื่อนจังหวะนี้เองครูน้ำพยายามวิ่งหนีเอาชีวิตรอดกันเพื่อนยืนอยู่ไม่ได้ยืนอยู่ไม่ไหวกันเพื่อนนั่งอยู่กับที่โดนไอ้มะเขือเล่นเละแน่นอนกันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของไอ้มะเขือมันได้แจกจ่ายความเจ็บปวดให้เป็นชุดสุดท้ายเป็นชุดสั่งลากันเพื่อนในขณะที่ครูน้ำกำลังวิ่งหันหลังให้มันได้กระโดดฟรีคิกกันเพื่อนถีบสองขากันเลยทีเดียวครูน้ำถูกถีบเข้าบริเวณแผ่นหลังเสียงดังแอกกันเลยทีเดียวกันเพื่อนหลังจากนั้นแกก็เซถลาตุบปัดตุบเป๋ล้มลงกับพื้นกันเพื่อนจังหวะนี้เองกันเพื่อนเนื่องจากว่านักเรียนร้องโวยวายกันเพื่อนก็มีครูประจำชั้นคนอื่นๆกันเพื่อนที่สอนอยู่ห้องข้างๆบางคนเป็นผู้ชายก็เลยวิ่งมาดูกันเพื่อนมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นกันเพื่อนครูก็เลยเห็นว่าตัวของไอ้มะเขือกำลังอยู่ในอาการคลุ้มคลั่งโวยวายกันเพื่อนจังหวะนี้เองครูผู้ชายก็เลยเข้ามาช่วยห้ามช่วยแยกกันเพื่อนตัวของไอ้มะเขือก็เลยถูกจับแยกออกไปเหตุการณ์ก็เลยสงบกันเพื่อนหลังจากนั้นก็มีครูผู้ชายกันเพื่อนตรงนี้เองเดินปรีเข้าไปหาครูน้ำกันเพื่อนไปดูอาการพยายามดึงครูน้ำขึ้นจากพื้นกันเพื่อนตรงนี้เองแกนอนฟุบอยู่กับพื้นกันเพื่อนตัวของครูน้ำถึงกับร้องเสียงหลงกันเพื่อนเอ้ยเอ้ยเบาเบาเบาเจ็บเจ็บเจ็บลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนพอเช็คดูตรงนี้เองครูน้ำอ่วมอรไทยกันเพื่อนเบ้าตาแตกกามย้ายกันเลยทีเดียวกันเพื่อนมีเลือดไหลซิบๆออกบริเวณริมฝีปากบริเวณชายโครงมีรอยฟกช้ำดำแดงกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไปเมื่อครูน้ำอาการหนักขนาดนี้เขาก็เลยพาตัวของครูน้ำไปส่งโรงพยาบาลกันเพื่อนในจังหวะนี้เองตัวของครูน้ำก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลประมาณ3วันกันเพื่อนจากวันที่5ถึงวันที่8กันเพื่อนร่างกายของครูน้ำก็ดีขึ้นกันเพื่อนครูน้ำเองกลับไปที่บ้านลูกของครูน้ำถามกันเพื่อนว่าแม่ไปโดนอะไรมาครูน้ำเขามีครอบครัวแล้วกันเพื่อนครูน้ำได้แต่น้ำตาหลั่งรินกันเพื่อนต้องโกหกลูกว่าแม่เกิดอุบัติเหตุว่าแม่รถล้มกันเพื่อนนี่คือความชีช้ำกระหล่ำปีของครูน้ำกันเพื่อนไม่กล้าบอกกับลูกว่าแม่ถูกทำร้ายกลัวลูกรับไม่ได้กันเพื่อนหลังจากนั้นครูน้ำก็เลยตัดสินใจกันเพื่อนเดินทางไปแจ้งความจับไอ้มะเขือในข้อหาทำร้ายร่างกายที่สภ.หนองฉางกันเพื่อนพอครูน้ำไปแจ้งความตรงนี้เองเพื่อนๆในโรงเรียนซึ่งเขาเห็นเหตุการณ์ซึ่งเขาถ่ายคลิปไว้ก็เลยนำเรื่องราวนี้มาตีแผ่ลงในโลกโซเชียลกันเพื่อนจนกลายเป็นกระแสถึงทุกวันนี้กันเพื่อนตัวของไอ้มะเขือณปัจจุบันนี้มันได้ตัดสินใจชิงลาออกไปแล้วกันเพื่อนผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะไปเรียนโรงเรียนไหนต่อ หากโรงเรียนไหนรับมันเข้าไปผมแนะนำกันเพื่อนตรงนี้เองให้นักเรียนฝึกวิชามวยไทยไว้ต่อกรกับไอ้มะเขือให้ไม่ใช่นับยอกยอหลังจากนี้ไปตัวของครูน้ำบอกว่าจะดำเนินการเอาผิดตัวของไอ้มะเขือแบบเต็มที่กันเพื่อนในมุมกฎหมายตรงนี้เดี๋ยวผมมาอธิบายเพิ่มเติมกันเพื่อนตัวของไอ้มะเขือเองในแผลแรกมันจะโดนแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บกันเพื่อนอัตราโทษ 2 ปี แตกต่างจากสาหัสยังไงตรงนี้เองผมจะขยายความให้ฟังกันเพื่อนคำว่าสาหัสตรงนี้ต้องรักษาตัวเกิน 20 วันกันเพื่อนสูญเสียอวัยวะลักษณะเป็นแบบนั้นไป หูตาแตกตรงนี้เองอาจจะเป็นสาหัสกันเพื่อนหรือว่านิ้วขาดขาขาดลักษณะแบบนี้เข้าข่ายสาหัสกันเพื่อนแต่ตัวของครูน้ำรักษาตัวแค่ 3 วัน มีรอยฟกช้ำดำแดงตรงนี้เองก็เลยเข้าความผิดนี้ นั่นก็คือข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บเป็นข้อหาพื้นฐานอัตราโทษแค่ 2 ปีกันเพื่อน ตัวของไอ้มะเขือเองมันเป็นเยาวชนกันเพื่อนตรงนี้เองมันก็ได้ลูกเยาวชนไปกันเพื่อน หลายคนอาจจะอยากรู้กันเพื่อนว่าตัวของไอ้มะเขือจะติดคุกติดสถานพินิจไหมผมบอกเลยว่าไม่กันเพื่อนเนื่องจากว่าข้อหามันไม่นิมอลข้อหามันเล็กกันเพื่อน ในมุมของความรู้สึกหลายๆ คนก็อาจจะอยากให้มันติดคุกแต่ในมุมของกฎหมายเขายังมองว่ามันเป็นเยาวชนอยู่กันเพื่อน เวลาตัดสินตรงนี้เองมันก็ได้ลูกเยาวชนกันเพื่อนอาจจะมีการคุมประพฤติ หรือว่ารอลงอาญา1 ปี 2 ปีลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อน นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลของไอ้มะเขือกันเพื่อนนักเรียนชั่วที่ไปทำร้ายครูไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาด่ามันดี พ่อแม่มันก็ตีครูมันก็ทำร้ายกันเพื่อนเพื่อนเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วย ขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา อย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม